สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องและทำการรีวิวนะครับผมกับเจ้า Apple AirTag ครับผม Apple AirTag นะครับผมคือเจ้า AirTag อุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับที่ใช้ในการติดตามนะครับสิ่งต่างๆนะครับโดยการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธของกับ iPhone นะครับนี่นะครับผมทำการแกะเลยนะครับ นี่ครับผมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องครับก็ประกอบด้วยคู่มือครับนี่คู่มือ เดิมๆครับมีคู่มือให้ แล้วที่สำคัญนะครับก็คือนี่ครับผมเจ้า AirTag ครับ นี่ครับ AirTag จะบรรจุอยู่ในห่อนะครับแบบนี้เลยครับผมนี่เลย แล้วก็ออกมาได้ เก็บเลยครับกล่องมันมีแค่นี้ครับผมภายในกล่อง แล้วก็ นี่ครับ มีแค่นี้นะครับผม นี่ครับอุปกรณ์ขนาดเล็กครับผมขนาดไม่ใหญ่มากครับผมขนาดเท่ากับเหรียญ10 บาทครับโดยประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญ10 บาทนะครับ นี่ครับผมขนาดของเจ้า AirTag นะครับผมขนาดใกล้เคียงกับเหรียญ10 บาทครับแต่เจ้า AirTag ครับจะใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทนิดนึงนะครับ นี่แหละครับผม เลย เรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร แกะตรงนี้นะครับแล้วทำการเปิด iPhone เรานะครับพอเราแกะเสร็จมันจะคอนเนคกันอัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะครับผม แกะเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูตรง iPhone ด้วยนะครับ พอผมแกะนะครับ นะครับผม นี่ครับ พอผมดึงตรงนี้ออกนะครับผมเจ้า AirTag มันจะคอนเนคเลยนะครับวิธีการติดตั้งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับดึงออกเมื่อกี้นะครับเราทำการติดตั้งนะครับผม เห็นไหมครับ เชื่อมต่อเลยครับพอเราติดตั้งออก วิธีการติดตั้งนี้ง่ายมากเลยครับกับเจ้า AirTag นี่ ผมจะเอากุญแจนะครับมันมีให้เลือกหลายแบบครับมีกระเป๋าถือนี่ครับผม มีกระเป๋าถือกระเป๋าเป้กระเป๋าสตางค์กระเป๋าสัมภาระกล้องกุญแจมีเยอะครับให้เราเลือกว่าเราจะตั้งค่ามันชื่ออะไรครับ ผมจะเอากุญแจนะครับ มันบอกว่าให้เราดำเนินการไหมแล้วก็ดำเนินการ นี่ครับ ก็กำลังคอนเน็กนะครับ นี่ครับผมเรียบร้อยครับ ครับผมเข้าเมนู นี้ครับค้นหาของฉันเห็นไหมครับ วิธีการค้นหาเจ้า AirTag ดำเนินการต่อ นี่ครับ มันก็จะขึ้น นี่ครับ บอกสิ่งของครับมันจะมีแอปตรงเมนูสิ่งของครับสิ่งของของเน็ตนี่ครับเรากดนะครับปึ๊บ กดคำว่าค้นหา นี่ครับผมมันอยู่ตรงนี้ครับผมเห็นไหมมันเลยค้นหาเจอครับผม นี่ ครับมันจะมีเสียงออกแบบนี้ครับเสียง นี่ครับ นี่ครับเสียงเจ้า AirTag ครับจะเสียงประมาณนี้นะครับผม วิธีการใช้นี่ง่ายมากเลยครับในการค้นหาครับนี่ครับแค่นี้ครับผมวิธีการใช้นะครับผม นี่เลย AirTag นะครับผมจะ Connect ครับสมมุติเราลืมไว้ที่ สวนอาหารหรือว่าห้างสรรพสินค้าครับถ้ามี iPhone อีกเครื่องหนึ่งครับอยู่ AirTag ครับจะค้นหา iPhone นะครับบริเวณใกล้ๆครับผมในการ Connect เพราะว่า AirTag ไม่มีสัญญาณ GPS นะครับเป็นแค่บลูทูธครับผมในการจับสัญญาณนะครับดังนั้นมันจะเอาบลูทูธเครื่องอื่นนะครับของ iPhone นะครับจับสัญญาณของเจ้าตัว AirTag ของมันอัตโนมัติเลยนะครับผมทำให้เราอยู่ไกลนะครับถ้ามี iPhone เครื่องนั้นอยู่ใกล้ๆนะครับมันจะ Connect อัตโนมัติให้เราเลยครับทำให้เราหา AirTag ตรงนี้ครับเจอครับผม เราสามารถเอาไว้กับกุญแจรถ หรือ Connect ไว้กับกระเป๋าตังค์เนี่ยครับมันก็สามารถเอาไว้นะครับผมมาดูนะครับผมขนาดนะครับ นี่เลยจะมีโลโก้นะครับผม Apple อยู่ข้างหลังครับคือรอยครับผมเป็นรอยง่ายมากอยู่แล้วครับผมในการทดสอบ นี่ครับอันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ครับผม นี่ครับมันจะ การใส่ถ่านนะครับผมดูถ่านนะครับนี่เลยถ่านนะครับเป็นถ่านขนาดของ CR 2032นะครับผมของ Panasonic นะครับถ้าถ่านหมดเราสามารถ ใส่ถ่านแล้วเปลี่ยนได้ครับผมในการใส่ถ่านนะครับ นี่ครับมันจะมีวิธีการใส่ครับมันจะมีวางแล้วก็หันมาทางนี้ครับผม นี่เลย วางครับแล้วหมุน ไปทางขวานะครับ นี่ครับ วิธีการใส่นะครับผม หันไปทางขวานะ จับลงไปแล้วหมุนไปทางขวาครับวิธีการแกะใส่ถ่านนะครับ มาครับผมจะคอนเน็กให้ดูครับตอนนี้ดูนะครับ ค้นหาครับ นี่ครับผม เชื่อมต่อแล้วนี่ไงครับผม เจอแล้วครับผมนี่เลย ง่ายไหมครับผมการเชื่อมต่อ AirTag นะครับผม AirTag นะครับผมแบตเตอรี่นะครับ Apple เคลมว่าสามารถใช้งานได้1 ปีเลยนะครับผม นี่เลย นี่ครับ สัญญาณบลูทูธนะขนาด 10 เมตรนะครับในการที่ว่าเราเอาห่างจากเจ้าตัว iPhone นะครับก็คือ 10 เมตรนะครับในการค้นหานะครับผม นี่เลย ครับมันก็มีอะไรครับในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับผมว่าเราเอาไปวางไว้ที่ไหนมันสามารถหาเจอไหม ผมจะทำการค้นหาเจ้า AirTag ของผมนะครับ ตอนนี้ผมเอา AirTag ไว้บนห้องนะครับผมวิธีการค้นหาครับ เข้าไปที่แอปนี้ครับผมค้นหาของฉันครับเมนูภาษา Thai นะครับผมนี่เลยจากนั้นครับผมเรียกคำว่าสิ่งของครับ นี่ครับผมนี่เลยสิ่งของจากนั้นครับไปที่คำว่ากุญแจของเน็ตครับนี่เลยครับอันนี้คือชื่อ AirTag ของเรานะครับผมตั้งชื่อเป็นกุญแจของเน็ตนะครับจากนั้นผมกดคำว่านี่ครับผมแตะ1ครั้งครับแล้วกดคำว่าค้นหาครับ จากนั้นก็ค้นหาครับผมถ้าเราอยู่ใกล้ มันจะบอกว่าระยะเมตรครับแต่ถ้าเราอยู่ไกลครับผมมันจะบอกว่าเชื่อมต่อแล้วเสียสัญญาณอ่อนแล้วก็พยายามค้นหาว่าเราเฮ้ยเราลืมไว้ตรงไหนครับผมเห็นไหมครับผมแค่ขยับเท้าอีก5 เมตรครับก็ถึงแล้วครับผม มันบอกว่า ลองค้นหาลูกศรก็จะขึ้นครับถ้าอยู่ใกล้ๆครับผมจะขึ้นไปหาที่ห้องผมครับ นี่ครับ นี่ครับ บอกว่า 6.8 เมตร บางทีสัญญาณบลูทูธหรือว่าสัญญาณอับเพราะว่าห้องมันเป็นห้องปูนครับสัญญาณมันอาจจะอับนะครับผม ใกล้ถึงแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับบอกให้เราเดินไปครับตามมัน AirTag อยู่ตรงนี้ครับเห็นนะครับผม มันบอกว่าอีกกี่เมตร คุณใกล้เคียงครับมันจะแจ้งเตือนผมแบบนี้นะครับออกมาครับผม นี่นะครับ มันจะสั่นครับผมสั่นนิดๆสั่นแล้วนี่ครับผมที่นี่แต่ผมหาไม่เจอครับที่นี่คือมันอยู่ตรงไหนครับผมตอนนี้ ผมจะกดเสียงดูนะครับว่าได้ยินเสียงไหม นี่ครับ มันจะอยู่ใต้ลำโพงเครื่องนี้ครับ ดูใหม่นะครับ แล้วโทรศัพท์ก็จะมีอาการสั่นนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม AirTag ของผมครับ นี่ผมก็ลองแตะ เจอแล้วครับผม เจอ AirTag แล้วครับ สมมติผมออกมาห่างจากเจ้า AirTag นะครับผม ออกมาแล้วครับผมออกมาดูนะครับ นี่ครับผมมันจะเลื่อนเลยครับผม โหคือว่าเสถียรนี้นะครับผมเวลาอยู่ใกล้ๆนะครับแต่ไกลๆมันก็อาจจะค้นหาไม่เจอนะครับแต่อันนี้คือเอาไว้กับรีโมททีวีไว้กับกระเป๋าตังค์ที่อยู่ใกล้เราครับในห้องเรารับรองคือหาเจอแน่นอนครับนี่ครับผมมีลูกศรจะบอกเราเลยครับว่าเราจะไปตรงไหนครับ นี่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ เรียบร้อยครับ ส่งเสียงก็ได้ครับ นี่ครับผมเห็นแล้วครับผม มันก็จะมีแผนที่ให้เราดูครับว่า AirTag เราอยู่ตรงไหนนะครับผม นี่เลย สามารถเปิดโหมดต่างๆนะครับ โหมดส่งเสียงหรือว่าโหมดสูญหายสามารถเปิดใช้งานได้ครับผม และสามารถนะครับเอา Android ครับผมในการใช้งานหรือการแตะเพื่อดู NFC ได้ด้วยนะครับผม นี่เลย สมมติ Android เครื่องนี้นะครับผมใช้ NFC นะครับ ก็เอา NFC รับเปิดนะครับผม นี่ครับผม เจอแล้วครับ นี่ครับ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆครับผม แต่ผมยังไม่ตั้งค่าครับผม แต่มันจะเป็นแบบนี้ครับ ปกติถ้าเราใช้โหมดสูญหาย มันจะเป็นเบอร์โทรต่างๆ ให้เราติดต่อเราครับ ข้างหลังนะครับเป็น NFC เห็นไหมครับ นี่เลย นี่ครับ เห็นไหมครับ พอเราแตะนะครับ มันก็จะมีเสียงครับ นี่ครับผม นี่เลยในการทดสอบนะครับ